สวัสดีนะคะคุณลูกค้าค่ะสวัสดีค่ะเราเจอกันอีกแล้วนะคะในคลิป เรียกร้องค่ะพี่บีต้องใช้คำนี้มีคุณลูกค้าสอบถามนะคะงานผ้าลินินค่ะ นะคะงานผ้าลินินสี อลังการจัดเต็มแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้าว่าหมดแล้วเหรอไม่มีแล้วใช่ไหมพี่บีจัดให้ค่ะคุณลูกค้าพี่บีจัดงานล็อตนี้ให้คุณลูกค้าอีกหนึ่งรอบเพราะว่าของเขาเพิ่งมาค่ะถึงได้เพิ่งจัดให้ได้เรามาเริ่มกันเลยนะคะว่ามีสีอะไรบ้างสำหรับรุ่นนี้นะคะรอบอก 44 ถึง 45 นิ้ว44 ถึง 45 นิ้วนะคะเป็นทรงคอจีนนะคะกระดุมผ่าหน้ากระเป๋าสามารถใส่ได้2แบบนะคะคุณลูกค้าเป็นแบบนี้1แบบและ แบบนี้ค่ะ อีก1แบบ โอเคไหมคะพี่บีสูง151นะคะใส่แล้วอยู่ประมาณนี้เลย โอเคนะเรามาเริ่มกันเลยนะคะว่ามีสีอะไรบ้างค่ะไปกันเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะสีแรกนะคะเป็นงานตัวนี้งานรุ่นนี้อย่างที่พี่บีแจ้งนะคะคุณลูกค้ารอบอกนะคะคือ 44 ถึง 45 นิ้วนะคะวงแขนนะคะอยู่ประมาณ 20 นะคะเดี๋ยวไม่มั่นใจขออีกรอบละกันกันผิดพลาดนะคะคุณลูกค้า ความยาวนะคะอยู่ที่ค่ะ39 นิ้วนะคะความยาว 39 แพทเทิร์นเดียวกันทั้งหมดนะคะวงแขนอยู่ 20 นะคะคุณลูกค้าและรอบอกค่ะ นะคะรอบอก 44 นิ้วโอเคนะพี่บีแจ้งหมดแล้วนะคะความยาว 39 วงแขน 20 รอบอก 44 บางตัวจะได้ถึง 45 เรามาเริ่มที่สีกันเลยค่ะคุณลูกค้าตัวนี้คือสีเทาพี่บีขอเรียกเทานะคะคุณลูกค้าเรียกสีเทาค่ะ สีแรกตามมาด้วยนะคะสีเขียวใบไม้ ใบไม้ไหมเอ่ย เขียวนี้กับเขียวนี้มันคนละเขียวเหรอ
เขียวใบเตยเขียวโอวัลติน
ฮะ
เขียวโอวัลตินเหรอ
เขียวไมโล
เขียวไมโลอันนี้คือเขียวไมโล
ใช่
ใช่
เขียวไมโลเขาเรียกกันแปลกๆโอเคค่ะ
อันนู้นเขียวใบเตย
อันนี้คือเขียวไมโลนะคะสีที่พี่หมีถือนะคะสีเทาค่ะ สองสีแล้วนะคะคุณลูกค้าเราไปต่อกัน สีต่อไปนะคะสีนี้ค่ะ สีฟ้าค่ะ สีนี้นะคะคุณลูกค้าท่านไหนชอบสีนี้นะคะแจ้งแอดมินเลยค่ะสีฟ้าโอเคไหมคะต่อเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเขียวหัวเป็ดค่ะ พี่บีเรียกเขียวหัวเป็ดนะคะคุณลูกค้าเป็นทรงคอจีนกระดุมหน้านะคะผ้าเป็นผ้าลินินนะคะส่วนตัวนี้พี่บีเรียกโอวันตินค่ะ โอวันตินนะคะคุณลูกค้าสำหรับสีนี้โอวันตินนะคะเขียวหัวเป็ดค่ะไปต่อกันเลยนะคะคุณลูกค้า ตัวนี้ค่ะพี่บีขอเรียกสี Earth Tone เป็นสีผ้าลายใหม่นะคะสำหรับสีนี้นะคะคือจะออกเขียวก็ไม่เขียวจะออก เรียกไม่ถูกอ่ะพี่บีเรียก Earth Tone กันนะคะคุณลูกค้าตามมาด้วยค่ะตัวนี้พี่บีเรียกกลมนะคะ กลมนะคะกลมออกครามสำหรับรุ่นนี้นะคะคุณลูกค้าเราไปต่อค่ะ ตัวนี้ค่ะนะคะแดงค่ะแดงเลือดหมูนะคะตัวนี้พี่บีขอเรียกเป็นสีครีม นะคะตัวนี้พี่บีขออนุญาตเรียกเป็นสีครีมนะคะแล้วก็แดงเลือดหมูค่ะ มันไม่เลือดหมูอะเดี๋ยวขอโทษ แดงมังคุดค่ะเพราะว่าแดงเลือดหมูจะอยู่นี่อันนี้เรียกมังคุดนะคะคุณลูกค้ามังคุดกับครีม นะมังคุดนะคะแล้วก็ครีมโอเคนะคะไปต่อจ้ะ ตัวนี้นะคะพี่บีเรียกสีน้ำตาลนะคะคุณลูกค้า น้ำตาลนะคุณลูกค้าขาตัวนี้ชมพูค่ะ ตัวนี้เป็นชมพูนะคะชมพูออกหวานๆนะคะคุณลูกค้าตามมาด้วยนะคะ อันนี้
น้ำตาลเข้มน้ำตาลทองไง
ตัวนี้คือน้ำตาลทองนะคะคุณลูกค้าตัวนี้พี่บีเรียกน้ำตาลทองนะส่วนตัวนี้น้ำตาลไหมน้ำตาลเข้มนะคะแล้วอันนี้คือเลือดหมูโอเคนะคะน้ำตาลทองนะคะตัวนี้เป็น น้ำตาลเข้มแล้วอันนี้คือเลือดหมูหรือไม่เรียกสีทองก็ได้ง่ายดี นะคะคุณลูกค้าเรียกยากจริงอ่ะมันเยอะมากสีแบบคุณลูกค้าดูสิคะเนี่ยว่ารอบนี้น่ะกี่สี นะคะ1ค่ะ2ค่ะ3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ11 12 13 14 15 16 17 18ค่ะ18สีค่ะคุณแบบ งงกันไปเลยนะคะสำหรับสีที่เขาจัดมาให้เรานะมาค่ะ มาตัวนี้พี่บีเรียกบานเย็นนะคะชมพูบานเย็นนะคะตัวนี้พี่บีเรียกม่วง นะคะอันนี้เรียกตรงตัวได้เลยอันนี้เป็นเหลืองค่ะ นะคะเป็นเหลืองไพลไม่ใช่เหลืองสดนะคะเหลืองไพลค่ะนะคะส่วนตัวนี้ อันนี้เขาเรียกเขียวอะไรนะ
เขียวใบเตย
เขียวใบเตย ฟังเขาเรียกสิคะคุณลูกค้าเขียวใบเตยค่ะส่วนพี่บีใส่ แดงค่ะ นะคะพี่บีใส่แดงนะคะตัวนี้คือเลือดหมูนะคะส่วนอันนี้เป็นมังคุดนะคะสีไม่เหมือนกันนะคุณลูกค้ามีด้วยกันทั้งหมดนะคะคุณ18สีด้วยกันค่ะจัดกันไปเต็มๆจัดกันไปแน่นๆนะคะตามคำเรียกร้องของคุณลูกค้าเลยค่ะนะคะคุณลูกค้าสอบถามกันมาว่าผ้าลินินนะคะ44นิ้วคอจีนจัดหนักๆจัดแน่นๆกันแบบนี้ไม่มีเหรอพี่บีจัดให้แล้วนะคะคุณลูกค้าพี่บีจัดงานให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะคุณลูกค้ารับสีไหนต้องการรุ่นไหน จัดได้เลยค่ะนะคะเข้ารอบนี้แล้วถามว่าจะมีมาอีกเมื่อไหร่ตอบไม่ได้นะคะเพราะว่าแต่ละรอบแต่ละช่วงอยู่ที่โรงงานเขาผลิตสินค้า นะคะว่าจะออกมาเมื่อไหร่จะมาเสิร์ฟเราตอนไหนอันนี้พี่บีตอบไม่ได้จริงๆนะคะก็มาเมื่อไหร่เราก็จัดเมื่อนั้นแล้วกันนะคะถ้ามีจังหวะหรือมีคุณลูกค้าเรียกร้องเข้ามานะช่องทางการติดต่อเดี๋ยวพี่จอยจะใส่ไว้ให้นะคะช่องนัทยา CA เมื่อคุณลูกค้าเข้ามาดูแล้วที่สำคัญที่สุดอย่าลืมนะคะกด subscribe กดติดตามให้ขึ้นรูปกระดิ่ง นะคะเวลาทางร้านลงคลิปวิดีโอใหม่ๆหรือไลฟ์สดคุณลูกค้าจะได้เห็นค่ะนะคะไม่พลาดการติดตามคุณลูกค้าท่านใหม่ๆเข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะทัก LINE แอดกลมๆข้างหน้า enjoyshop by joy นะคะ เข้ามาทางร้านค่ะ เวลาที่เราสอบถามกัน เวลาที่เราอยากทราบสีทราบไซส์เราจะได้มีข้อมูลส่วนตัวกัน ดีไหมคะคุณลูกค้าเพื่อจะได้นะคะ ไม่จัดสินค้าผิดพลาด อีกประเด็นหนึ่งที่ปีบีอยากขอย้ำคุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าพยายามดูนะคะไซส์นะคะ ว่า สินค้าที่พี่บีนำเสิร์ฟคุณลูกค้าคุณลูกค้าใส่ได้ไหม คุณลูกค้าต้องทราบนะคะว่าตัวเองไซส์อะไร จะได้ไม่ผิดพลาดจะได้สั่งงานไปแล้ว ใส่ได้ทุกตัวนะคะ คุณลูกค้าสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ เราเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีนะคะ